สวัสดีครับกลับมากันแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ใน map Midnight Racing นะครับ Ichikawa Region นะครับ เป็น map ใหม่ที่เพิ่งเปิดเลยนะ มันจะเป็นอยู่บนภูเขาใหญ่มากนะ ผมไปลองขับมารอบนึงแล้วโหกว้างมากเลยอะตัวรอบๆนะ มันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรหรอก ก็ถ้าอยากดูแบบละเอียดเลยก็มานั่งเล่นเองนะครับ ผมก็จะย่อๆให้ว่าตรงไหนมีอะไรนะอ่าเราจะขับรถไปด้วยนะผมจะไม่ว่าไปหรอกไม่คุ้มนะ โอเค ตรงนี้นะเราเราอยู่ที่เมืองเอ่อข้างล่างเนาะซึกิจินะซึกิจิ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะ เป็นจุดเกิดนะ จุดวาร์ปจะอยู่แถวนี้หมดเลยนะ แล้วต่อนะครับ ตรงนี้ออกมาจะเป็นร้านรถเนาะแถวนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ไว้ถ่ายรูปเล่นกันได้นะ มีแข่งรถด้วยนะตรงนี้เป็นท่าเรือเล็กๆนะไว้ถ่ายรูปเล่นกันได้นะครับ เออเนี่ยเหมือนผมแนะนำจุดถ่ายรูปเลยวะ <laughs> ตรงนี้จะเป็นร้านแต่งรถนะครับ ก็เข้าไปแต่งได้นะ ถ้าใครอยากจะแต่งที่นี่นะ ซึกิจิไม่ค่อยมีอะไรครับ อย่างมากก็ร้านแต่งรถจะอยู่ข้างล่างหมด ที่เหลือก็ไปขับรถแข่งกันบนเขาเนาะ ผมจะตัดเป็นช่วงๆไว้นะครับ ด่านเก็บตังค์นะครับนี่ จิกาวะเทิร์นไพค์ก็จะตัดไปเรื่อยๆเนาะ ไหนก็ไปดูดีกว่า นี่นะครับผมถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปสวยๆนะครับ อ่าเป็นล้อหน่อยนี่โอเค เราก็ดูหน่อยนะนี่จุดถ่ายรูปนะครับ แนะนำปุ้ยเลย อ่านี่ถ่ายรูปน้ำตกนะครับนี่อ่าสวยงาม ก็ตั้งถ่ายกันเองได้นะครับ ก็ตามใจเลยนะแบบค่อนข้างใหญ่นะครับจะว่าใหญ่มากเลยเท่าที่ผมดูมานะใหญ่มาก นั่งเล่นกันเองได้นะครับ แบบมันก็มาดูอะไรกันเองนะ เพราะว่าจะดูไม่หมดก็มานั่งเล่นกันเองเลยผมแนะนำนี่เป็นเขื่อนเนาะ เขื่อนใหญ่สวยดีเหมือนกันครับถ่ายถ่ายรูปถ่ายเขื่อนนะอืมโดยรวมนะครับแบบใหม่ผมจัดว่าใหญ่มากเลยจุดชมวิวเพียบเลยครับนี่มันมีหลายจุดให้หยุดเลยนะจุดชมวิวเนี่ยนะ พักรถเนี่ยเห็นไหมครับอืมวิววิวสวยนะผมว่าตอนกลางวันวิวน่าจะสวยน่าดูเลยนะ ขับจอดพักชมวิวถ่ายรูปเล่นกันได้นะครับ ระหว่างทางขับก็จะมีทางคดเคี้ยวนะก็ขับระวังระวังกันด้วยนะครับ ใครใครเก่งๆก็หักโค้งตีดิฟไปเลยนะนะ <laughs> ระหว่างทางก็ไม่ค่อยมีอะไรครับตอนขับก็จะมีอุโมงค์มีทางไปนู่นนี่นั่นเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับก็ นะตามสวนภูเขาค่อยๆปีนขึ้นไปนะ ถนนอีกฝั่งตรงข้ามนะเราก็จะเห็นจากฝั่งนู้นได้เหมือนกันนะครับเพราะอยู่ข้างบนนะ นะครับจะชมวิวมาอีกแล้วนะ สวยมากนะครับ โอ้เหมือนจะเห็นวิวน้ำตกเลยตรงนี้ตรงนี้เป็นน้ำตกนะเหมือน อืมเหมือนที่เที่ยวเลย สวยมากนะครับ นี่ ยอดจะมีน้ำตกอยู่บนนี้เหมือนกันนะครับอืม สงสัยว่ายอดนี้ชื่ออะไรใช่ไหมคือยอดนี้ชื่อ Mountain Shimoku นะครับภูเขาชิโมคุนั่นเองนะครับ เราบล็อกขึ้นมาได้นะครับนะจริงๆไม่ต้องขับมาก็ได้เสียเวลาเนาะ ก็จะขับไปเรื่อยๆแล้วค่อยตัดตอนถึงข้างล่างเลยกันนะ มีถ้ำลึกลับนะครับ เอ๊ะ ไม่น่าใช่ถ้ำนะเห็นเป็นอะไรวะ ไปดูกันก่อนดีกว่า มาเที่ยวแบบนี้นะก็ดูดูหน่อยนะจะได้ไม่เสียเที่ยว นะครับ ตรงนี้มันอะไรอ่ะผมสงสัยมากเลยมีแสงไฟ เหมือนขึ้นไปบนยอดหรือเปล่าครับ วิ่งขึ้นไปเลย โอ้ โดโจครับสวยมากเลยนะ โอ้อลังมากเลยครับอารมณ์ประมาณโรงแรมเลย มันไม่ใช่โรงแรมนะ สวยมากนะครับผม อารมณ์เป็นศาลเจ้าครับ อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นประมาณศาลเจ้าเนาะเดินขึ้นมา สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ กลางวันก็อีกแบบเลย นะบรรยากาศอีกแบบนึงเลย โอ้ผมบอกเลยว่ากลางวันสวยมากครับ กลางคืนก็จะมืดตื้อเลยกลางวันสวยมาก นะผมบอกเลยว่า อลังมากนะ เปิดกราฟิกเต็มก็น่าจะมี lag กันบ้างนะผมก็เปิดกราฟิกเต็มอยู่นะครับ ว่างๆผมอาจคิดว่า week หนึ่งผมอาจจะเปลี่ยนเกม stream มาเนาะก็คือเหมือน week นี้ช่วงนี้ผมยัง stream All Star Tower Defense อยู่นะครับ นะ ไม่แต่ว่า week หน้าผมอาจจะ stream Midnight Racing ก็ได้วิ่งวิ่งเล่นขับรถเล่นคนดูถ่ายรูปมาเนาะผมอาจจะเอาไปลงใน Discord นะ ก็ เดี๋ยวผมจะได้ตัดลงไปข้างล่างแล้ว โอเคครับอย่างที่บอกนะครับเราใกล้ถึงข้างล่างแล้วก็จะมีร้านเล็กๆอยู่มันเป็น Easter egg อะไรบางอย่างครับก็ไปคิดกันเอาเองนะผมไม่รู้นะ <laughs> ตบเล็กๆนะครับแถวนี้ ครับตรงนี้จะเป็น leaderboard เวลาเนาะลงมาอีกหน่อย นะขับมาตรงนี้ก็ได้เกมพาร์ท ขับมาตรงนี้ก็จะเจอ leaderboard นะอ่า ทางนี้แล้วก็ใกล้ถึงข้างล่างแล้วนะ ตรงนี้ก็คือข้างล่างแล้ว เรากลับมาถึงสกิจิแล้วนะ มีอะไรนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับเกม Midnight Racing วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับแบบใหม่เนาะ ก็ มารับชม ชวนเพื่อนมาดูอะไรก็ได้นะครับ พาใครมาดูก็ได้นะ ก็ ผมจะรับชมด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันข้างหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย